เอาดองดองสีให้กำลังใจ
ไปคนเก็บคนก็ว่ามันมันสะอีก
เดี๋ยวนั่งกันก่อน
เออเอาเก็บไปเก็บไปคอยบอก ไม่ใช่แตงเอาเอิญคอยไม่ใช่แตงหันมาทางพี่ มันทางนี้มัน
ขับรถขับรถขับรถ
ทางนี้จังแดงใจวายดี
มีแตง
ไม่ใช่แตง
อาบน้ำก่อนมานี่
จ้า
ไปแม่ไออาบมาหน่อยดิ
อาบไปอาบมาได้ได้ดิ จะมาคนคนไปเลยดิ
มาลูกเด็กบุกอะไรเนี่ยนี่
ไปแม่ไปอาบไปแตน
ไปอาบพุทธก็ได้ด้วย
โอ้ยกำลังได้ดาวร้อยหนึ่ง
ไปอาบพุทธก็ได้
ไปอาบปุ่นก็ได้
ต้องรถมันอาบไปเนาะ
แมนอาบทั้งรถพุ่นละอัน
อาจารย์จริงจังอาจารย์จริง
อัน ล่างตีนล่างมือซื้อสิก็ได้ ล่างออกมัน
ไปเด็ก ไปไหนไปปล่อย
พบกันนะคะกับเต้าแฝดโอ้พงพี่น้องพงอย่าเพิ่งไง
ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ เด็กออกตัวไหนเด็กออกตัวไหน
อย่าสี่อย่าสี่ฉันมันก็หลายแล้ว
รถมีจะว่าจะคัน
เออยากจะได้ขึ้นมา
คิดว่าติยะ
ฟังนี่ออกไปฟังนี่มันหอด
อาเกือบ
เออ ละ
สี่ซื้อน้ำมันนี่
ไอ้ เนี่ยขันเจ้าในน้องพลอยนั่นมันไม่ได้บอกตัวอื่นเนี่ย
ไป ไปไปไปดีเดินมาเอาเลยจ้ะ
มันบอกเก้าเก้าแปด
มาไปรอรถเขามันดับ
มันออกมันบอกแปดแปดกับเก้าเก้าแปด
ออกมาออกมา
เอามันมันออกเลยไงสี่เจ็ดมันออกเจ็ดสี่มันออกแล้ว
แมวเป่า
ก่อนนี่
บอก
ออกเลยห้าน้อย
แมวเป่าแมวเป่ามึงเปลี่ยนมือดับปื้อๆอยู่น่ะ
ออกเลยแล้ว
ยายบีกลับบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ เฮ้ย
เออดับ
มือดำเหรอ
ไปหลอดรถ
ไปล้างมือในห้องน้ำลูกไป ใครทำยายเนี่ย เอาจะทำมันยังไงดี ไหนไหน
ไม้เดียวอยู่ไหน
ไหนอุ้ยนาอาร์ตเสร็จแล้วนี่นาอาร์ตอาบน้ำเสร็จแล้วนั่นนาอาร์ตหล่อไหม เออเปลี่ยนเปลี่ยนอืมเปลี่ยนเปลี่ยน มึงสะเอะเหรอ
บ่บายเด้อเปลี่ยน
นาอาร์ตหล่อไหมดูสิ ดูนี่ดูนี่ ดูนี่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 หนูหนูดูนี่ดูนี่ นี่นี่
เออหยุด หยุด
เออดึงควายเดียว
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะหอมมาหอมมา
ดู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 ยายยายยาย ยายจะบอกว่า ซกได้
หอมก่อนเร็ว หอมก่อนหอมก่อน
ยกที่หนึ่ง
หอมแก้มก่อน
แม่ง แม่งข้างหนึ่งเกลียดกล้วยออกข้างหนึ่งดึงข้อเสียไว้
หอมแก้มมาหอมก่อนเร็ว
ไปเอาเก่งมวยมารถไป
มาหอมหน่อย
ผู้ละโต
ข้างหนึ่งดึงข้อเสีย
อ่ะ
เออ
ข้างหนึ่งสุกบอกกันด้วย
เออ ฮะ
เอากันกัน
ว้าย เอามาถือไว้นะ โอ้โอ้อันนั้นไปเฮ็ดไปเออเออเดี๋ยวแป๊บนึง
ครบแล้วอีกค่ะนะที่
กล้องหลัง เดี๋ยวค่อยไปเตรียมนมกล้องแป๊บนึง
ได้ได้ได้ไปเตรียมของ
จริงใจจริง
จองปฏิทินทักไปเพจ A เอ่อซื้อตั๋ว เอ บี Story นะคะ
โอ้โห
ก่อนนะ
เกือบบ้านเป็นไงเลย
พี่วิทย์เอาไปซักบออยู่หลังบ้านคู่สีขาวปะค่ะ แมนอยู่หลังบ้านไอ้ย่างไปทางนี้ทางนั้นมันเปียก
ไม่เกี่ยวว่า
ซักผ้า อีกขาหน้าที่ปุ่นเฝ้ากับไปกว่าเลย อืออืออือ
เอ้
ไปค่ะ วันนี้จะไปขึ้นเวทีกับพ่อจ๋าจ้า
ใครจะไปขึ้นเวทีคะ ถ้าจะไปไปใส่รองเท้าก่อนค่ะ ไป
หาน้องหอมมาไป
โอ้ยอยากถึงวะ โอ้ยอยากถึง โอ้ย ไปใส่หมวกน้ำมันไปคุณมาเอาไป No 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 ออกมาออกมา เออออกมาเลย ออกมาแมวแมวอุ้ยแมวเป่าแมวเป่า จ๋า เสื้อแขนยาวเหรอคะ นี่ไง อยู่ตรงเตียง
โอเค ตรงนั้นน่าจะได้
นี่นะกระเป๋านะกระเป๋าใส่ขวดนมนะ
มามาเอารถไปนั่งจะเริ่มใส่
แล้วกากาไม่ได้ ต้องเผาหาต้องเผาที่ไหน เจ๊
อีกอันหนึ่งอยุ่ใส่อันหนึ่งแค่อันเดียวนี่
มันมีอันเดียวเอาไปเสี่ยงไว้มันเป็นไงออกมาที่นี่
นะเออ
<laughs>